เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของ มีเด็กผู้หญิง มีสองพี่น้องสองคน ที่ตอนนี้กำลังคุยกันเรื่อง ที่วันนี้รู้สึกใจคอไม่ดีเล็กน้อย เขาทำงานพวกพี่น้องสองคน เป็นพี่น้องที่ทำงานอยู่กันสองคน อยู่ในร้านเบอร์เกอร์ ในเมืองซากุระ พิมพายเป็นพี่สาว และนิดเป็นพี่ และน้องเป็นน้องสาว พวกเขากำลังคุยกัน ขณะที่เขากำลังจะปิดเคาน์เตอร์เพื่อที่จะกลับบ้าน นี่เธอ ฉันว่านะ เราหิวนะ เราไปกินข้าวกันไหม ช่วงนี้ฉันอยากกินข้าวผัดหมูกระเทียม นะ งั้นก็ไปเลยเพื่อน งั้นก็ไปเลยน้อง ไปปิดเคาน์เตอร์แล้ว ร้านอาหารคงจะไม่ไกลหรอกนะ โอ้ ทางมันมืดเปลี่ยวๆแบบเนี้ย ไม่ค่อยจะเห็นเลย มันคงอยู่ไม่ไกลหรอกนะ <coughs> ต้องแทบจะหาอาหารไปทั่ว หวังว่าจะต้องมีร้านอาหาร มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ <coughs> อุ้ย มาเร็วพวก มันคงอยู่ไม่ไกลหรอกนะ นี่ เอ๊ะ นั่นอะไรอะ แปลกๆ นี่ เอ๊ะ ไก่ นี่อะไรอ่ะ นี่อะไร หาไป อะไร ร้านอาหารอุทยานแห่งชาติ ข้าวราดแกงปักษ์ใต้ คงตรง เราว่าเราไปจอดรถกันเถอะ เนี่ยอาจจะเป็นร้านอาหารก็ได้ โห มีสะพานลอยขึ้นไปด้วย แน่นอนว่านะ นี่เพื่อนลงมาเร็ว นี่ น้องลงมาเร็ว บันไดนี่ก็ขึ้นยากไม่แพ้กัน มาพวกบอกว่าที่นี่ต้องมีของอร่อยอร่อยกินแน่ ก็น่าใช่ ตรงนี้นี่ขึ้นยากจริง วันนี้ทำไมร้านนี้ดูเล็กจังเลย คนก็น้อยขนาดนี้ ป้าคะ พวกหนูขอ ข้าวผัดหมูกระเทียม ผัดกระเพราหมูกระเทียมครับ นี่มันรถตามสั่งชัดๆเลย ป้าคะ หนูขอเป็น ข้าวขาหมูผัดกระเทียมค่ะ ไม่มีหรอกจ้ะ งั้นขอเป็น ข้าวผัดหมู กะทิไม่มีค่ะ หมูไม่มี แล้วขอเป็น ข้าวผัดขาไก่ค่ะ ไม่มีจ้ะ แล้วมีอะไรคะเนี่ย ข้าวขาหมูก็ไม่มี วันนี้ข้าวผัดวันนี้ มี ข้าวผัดหมูงูเหลือม ข้าวผัดจระเข้และข้าวผัด ปูม้า แล้วก็ข้าวผัด ไม่มีไก่แล้ว ฉันขอเป็น พี่ว่าพี่อยากขอเป็น ข้าวผัดปูดอง ข้าวผัดปูม้า ส่วนฉัน น้องเขา เป็นขอเป็นข้าวผัดจระเข้ค่ะ ไม่ใช่ดิ ข้าวผัดงูหลามค่ะ เฮ้ยเชิญนั่งได้เลยจ้า <laughs> โอเค ใส่ผัดกะเพราลงไป ใส่น้ำมัน แล้วก็รอน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่ปู แล้วก็ผัก แล้วก็ข้าว ใส่ แล้วก็ใส่สารพัดของคุกกิ๊กลงไป เพื่อความอร่อยอร่อย <laughs> นี่เธอรู้ไหมว่าป้าคนนั้นน่ะ ท่าทางเขาทำอาหารแปลกๆนะเนี่ย ดูดิ ทำตั้งหลายอย่างเลย แถมยังพูดต่อ หน้าลูกค้าอีก นี่เธอ ฉันว่า อาหารป้าเนี่ยไม่เห็นจะอร่อยเลยเนาะ ข้าวผัดงูเหลือมเนี่ย ฉันก็เหมือนกันนะเนี่ย ข้าวผัดงูเหลือมนะ มันก็ไม่เห็นจะอร่อย เห็นแล้วเธอกินทำไมล่ะ เปล่า ก็คิดก็เห็นในเฟซบุ๊กเขาเห็นผู้ชายเนี่ย กินงูเหลือมเสียบไม้ย่างกะทิอ่ะ อย่าไปสนใจเลย เอ๊ะข้าวผัดปูป้าก็เร่งรีบทำไม่จะอร่อย นี่เธอมาว่าอาหารฉันเลิศฉันเหรอ เออช่วยด้วย นี่ป้าคะ หนูมีเรื่องจะบอก นี่ขอบอกเลยค่ะว่าอาหารป้าเนี่ยไม่จะอร่อยเลย แถมกินก็เหม็นสาบ นี่ มีหน้ามาว่าอาหารฉันเหรอฮะ เออช่วยด้วย ฉันกินแค่ครึ่งจานไปนะพี่อย่าสนใจเลยฉันกินครึ่งจานไม่จะอร่อย เยท่านคนอีกคนนี่เธอนี่เธออย่าไปกิน นี่เธอ เธอได้กินแม็กกี้หรือเปล่า อะไรอีกล่ะทำไมฉันถึงต้องกินแม็กกี้ด้วย ก็คือเนาะฉันมีเรื่องจะบอกก็คือเยแม็กกี้อ่ะ ที่เขาวางไว้ให้น่ะมันแอบใส่ยาสลบ มัน ปกปิดความอร่อยซะด้วย มันจะเอาสลบ แล้วฉันก็ถูกขังไว้ในห้องนี้ด้วย เธออย่ากินเลยฉันไม่ได้กินหรอกจ้ะ นี่ป้าแอบใส่ยาสลบใช่ไหม ถึงได้ไม่ทำให้แม็กกี้ไม่อร่อย ทำให้กับข้าวไม่อร่อยนี่ป้าโรคจิตหรือเปล่า ถึงได้คิดแบบนั้น ในเมื่อเธอรู้ความลับฉัน ฉันก็จะเอานี่มาแทงเธอให้ตายดีกว่า ถ้ากล้านะก็มาสิครับฉันมีชามเด้อ นี่เนี่ย นี่แน่ ขอ นี่แน่ป้าโรคจิตป้านิสัยไม่ดีฉันถึงเวลาที่เจ้าฉันจะเอาจานเนี่ย ที่ทำอาหารฉันนะ ป้าใส่ป้าล่ะมีพริกป้าเกลียดพริกใช่ไหมล่ะฮ่า ฮะโรคจิต โอ้ยป้าตาบอดเจ็บนะ อีตัวแสบพวกเธออีตัวแสบ ฉันยืนรออยู่นะ มาเร็วเธอรีบไปรีบชายคนนั้นก็เถอะ ฉันลุกขึ้นได้แต่ฉันขยี้ตาออกเร็วพี่ไปเถอะเร็ว ได้เถอะเร็วเร็วเร็วพี่เร็วเร็วเร็ว ขณะที่ป้าตาบอดนั้น ไม่นะป้าฟื้นแล้วนี่ ป้าฟื้นแล้ว เร็วเร็วพวกหนีเถอะ เดี๋ยว หนีแล้วหนีแล้ว เราช้าในที่สุด แล้วก็สามารถขี่รถชนป้าให้มันหัวแตกและ <coughs> บายบายนะ เร็วน้องกลับบ้านกันเถอะ พี่ไม่เป็นไรหรอกนะเธอไม่ต้องไปส่งพี่ พี่มีรถ <coughs> ไม่ต้องกลัวหรอก น่าสงสารจริงๆเลยเนี่ย ก่อนที่ป้าจะฟื้นเนี่ยเราว่าเรารีบไปแจ้งตำรวจเถอะ เรารีบไปแจ้งตำรวจแจ้งความกันเถอะ โอ้ย ตำรวจ ตำรวจครับ ตำรวจ ตำรวจคะ เกิดเหตุใหญ่แล้วค่ะ มีอะไรคะ ก็คืองี้นะคะ มีฉันไปร้านอาหารมา เห็นป้าคนหนึ่งอะเขาเนี่ยเป็นคนโรคจิต เขาเนี่ยเอาผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยมาจับขัง ด้วยยาสลบ เพื่อที่จะเอาเขาเนี่ยมาทำเป็นเนื้อ แต่ดีนะที่เขาพวกเรามาก่อน ได้ทันเวลาพอดี เราก็เลยรอดตัว ป้าคะ จะให้ป้าเนี่ยไปตามหาคุณยายคนนั้น เพื่อตามล่า ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะ ประสานงานค่ะ จะไปประสานงานเรื่องนี้ เพื่อตามหา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ป้าที่โรคจิตนั้น ต้องรีบออกจากเมืองนี้เพราะไม่งั้นถ้าหากป้าไม่อยู่นี้ ป้าก็อาจจะถึงขั้นโดนล่า แล้วถูกยิงทิ้งหรือจับเข้าคุกก็เป็นได้ โดยเหตุนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ทำให้ป้านั้นต้องรีบออกจากเมือง ไปอยู่ที่อื่นที่ชอบไม่เพื่อที่จะ เอาตัวรอดจากการถูกล่า เรื่องราวนั้นก็มีจบเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ